เนาะ trigger point ที่เราบอกว่าดีเราชอบทำ ก็ได้ C เอง คือแบบไม่เห็นมีอะไรเป็น A เลยอะ เนาะ อีกอันนึงที่อาจจะลืมพูดถึงไปเมื่อกี้ก็คือเรื่องของการแพทย์ทางเลือกเนาะก็จะที่มักจะได้ทำก็คือเรื่องของ acupuncture ก็บอกว่า จากการศึกษาประมาณ 60-70% ของ acupoint จุดฝังเข็ม มันมักจะตรงกับตำแหน่งที่เราเจอ trigger point อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น acupuncture ถึงจะช่วยได้ค่อนข้างดีนะคะ ส่วน Thai massage ก็เหมือนกันก็จะเป็นเรื่องของ relaxation เป็นหลักหรือว่าโยคะก็จะเป็นเรื่องของอะไรอะมีทั้ง strength training stretching เรื่องสมดุลอะไรพวกนี้มันก็ช่วยได้แต่ 4 เนาะเรื่องยาก็ ยานี่เป็นดีเลยนะ เขาบอกว่าอะไรเพราะเหมือนกับถ้าแบบจะไปรักษาเรื่องของ trigger point เลยจริงๆเนี่ยเนื่องจาก blood flow ที่ไปตรง trigger point อ่ะมันไม่ดีมันยาที่จะใช้เป็น systemic มันมักจะไปถึงตรงนั้นได้ไม่ดี เนาะประมาณนี้ ก็เลยเป็นดีทั้งหมด แต่ว่ามันก็จะมีข้อใช้บางอย่างเช่น NSAID มันก็จะช่วยลด post injection soreness ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ โอเค อันนี้น่าจะ ว่าจะแถมแต่หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเราฟังกับอาจารย์มาริกาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ โอเค
จริงๆยังต่อเวลาได้อีกนิดนึงค่ะอาจารย์
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยว น่าจะซ้ำไหม
ก็คือว่าอาจจะมีปรับกำหนดการนิดนึงนะคะก็เดี๋ยวพอท่านประธานราชวิไลมาก็จะเป็นเชิญผู้อำนวยการเปิดงานแล้วเดี๋ยวเราถึงค่อยมาต่อ session หลังจากเบรกเพราะว่าหลังเปิดงานก็จะมีหัวข้อ opening lecture สัก 20 นาทีนะคะคราวนี้ในส่วนที่ overview เรื่อง myofascial pain syndrome ไปแล้ว บางท่านอาจจะ นึกภาพไม่ออกหรือมีท่านใดมีคำถามสามารถ ถามได้นะคะ เมื่อกี้อาจารย์ก็พูดคร่าวๆจริงๆเหมือนยังไม่จบแต่ก็เลยรีบจบมีอะไรจะเสริมต่อไหมคะ
ไม่มีละ มีคำถามจากคนฟังไหมคะจากผู้ฟัง
ส่วนใหญ่นะคะก็คือตัวโรคที่พบเนี่ย ถ้าจะมาถึง rehab ส่วนใหญ่จะไม่ใช่เคสที่ รักษาแล้วจะดีขึ้นในครั้งสองครั้งอาจจะต้องใช้เวลาในการแบบปรับจูนนิดนึงอาจารย์พอจะแชร์ประสบการณ์ได้ไหมคะว่าแบบ เคสที่แบบ presentation แปลกๆแต่ว่าเราก็ทีแบบ myofascial pain แล้วก็ใช่นั่นแหละอะไรเงี้ย
มันก็จะมีเช่นอะไรอ่ะ ที่เคยเจอจริงๆก็อาจจะมีแบบ chest pain มา เจ็บหน้าอกด้านซ้ายร้าวไปต้นแขนอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่มีอาการอย่างอื่นของ heart อะ vital sign ก็ดีไม่มีเหนื่อยไม่มีเพลียเป็นแค่เจ็บๆแน่นๆอย่างเงี้ยก็มาหา trigger point แถว pectoralis แล้วก็ treat ไปก็ดูดีขึ้น เนาะหรือว่าเป็นพวกอะไรอะ เคยมีแบบ consult จาก GI เป็นแบบปวดท้องอะไรเงี้ยค่ะ ปวดท้อง ปวดท้องน้อยอะไรเงี้ยก็มาหา trigger point แถวแถว quadratus lumborum หรือว่าเป็นพวก abdominal muscle อะไรเงี้ยค่ะก็ treat ก็คนไข้ก็ดีขึ้นแต่อันนั้นก็คือ GI เขา work up มาหมดแล้วนะคะ คือแบบเราก็แบบอาจจะต้องมีว่าเอ๊ะก่อนที่เราจะนึกถึง myofascial pain ในอะไรที่เราไม่ค่อยเจออะค่ะปวดตำแหน่งที่เราไม่ค่อยเจอมันอาจจะต้องไปหาดูก่อน ด้วยไป rule out โรคที่มันอันตรายก่อนด้วย นะคะเพราะฉะนั้นคือถ้าตอนสมัยเป็น dent อาจารย์จะพูดว่าmyofascial pain เนี่ยคนที่ไม่รู้จัก ก็จะไม่ได้ diag คนไข้ก็จะแบบว่าปวดแบบเนี้ยหมอก็จะบอกปวดแปลกๆเป็นไซคายเปล่า ใช่ไหมมีแบบ refer pain อะไรแปลกๆแต่พอเรารู้จักขึ้นมา อะไรเราก็จะคิดถึง myofascial pain ใช่ไหมอย่างเมื่อกี้ที่เล่าแบบ chest pain มาเงี้ย ก็เอ๊ะหาอย่างอื่นไม่เจออะ trigger point ตรงนี้แหละ หรือว่าบางคนแบบเวียนหัวแบบบ้านหมุนมาเงี้ย ENT ประเมินแล้วทุกอย่างดูดีหมดก็มาคลาย trigger point แถวคออะไรเงี้ยก็ดูดีขึ้นก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้น ตัวเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า over diag หรือเปล่าแต่ก็try treat ไปแล้วคนไข้ก็ดูเหมือนกับจะดีขึ้นเนาะเพียงแต่ว่าในระหว่างนี้เราอาจจะต้องมีแบบถ้าในช่วง follow up เราอาจจะต้องมีเอ๊ะ เช่นแบบว่ามันแบบอาการปวดตำแหน่งมันแปลกๆนะ ทีทไปแล้วมันไม่ค่อยดีขึ้นเลยนะอันนี้อาจจะต้อง work up หรือว่ามีการตรวจร่างกายประเมินใหม่อีกทีหนึ่ง เนาะว่าเอ๊ะแบบพวกที่ปวดหลังปวดเอวมามัน weak แล้วหรือเปล่า ต้อง consult ortho แล้วหรือยังอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องประเมินเรื่อยๆเนาะประมาณนี้
แล้วตำแหน่งที่ว่านี่ perpetuating factor เป็นอะไรบ้าง เป็นอะไรได้บ้าง
ก็คือถ้าคอคือมันเหมือนกับเป็นแบบพวกอะไรอะ ตรงท้องอะหาไม่เจอ
ตรงท้องไม่รู้อ่ะ
หาไม่เจอแต่ว่าถ้าเป็นตรงคออะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเรื่องของการทำงานนี่แหละเล่นคอมนั่งจ้องแท็บเล็ตอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นได้เงยขึ้นมาโอ้วิน อย่างประมาณเนี้ย
อย่าง chest wall ก็อาจจะแบบยกของหนักอะไรอย่างนี้
ใช่
ไปวิดพื้น
ยกของอุ้มของ ประมาณเนี้ย
plank ไปทำท่าออกกำลังอะไรพวกนี้ ก็เจอนะคะ หรือที่บอกว่า พอเริ่มไม่ตรงไปตรงมาตรงมาอาจจะต้องแบบเหมือน work up อะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ที่เจอเป็นอะไรอะคะ
ส่วนใหญ่คือเนื่องจากเราดูแลคนไข้ร่วมกับ ortho เยอะอะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นพวก radiculopathy เป็นพวกแบบ C-spine อะไรพวกเนี้ย มากกว่า แต่ก็จะเคยเจอแบบ อันนี้เป็นเคสดูต่อคนอื่นอะดูมาสักพักหนึ่งละ ก็ dry needling คนไข้ก็ดีขึ้นนะ แต่พอวันดีคืนดีมา หมอมีก้อนอะไรก็ไม่รู้ขึ้นที่หลัง ปรากฏเป็น bone tumor เนี่ย ก็อาจจะต้องแบบประเมินตรวจร่างกายคนไข้เป็นระยะระยะดีๆ คุยดีๆ เรื่อง red flag sign อะไรพวกเนี้ย นะคะ
ค่ะก็คือถ้าเรื้อรังมากๆก็อาจจะต้องหา primary เนาะก็คือกลายเป็นเรากำลัง treat secondary myofascial pain อยู่ ซึ่งบางทีไอ้ secondary เนี่ยแหละมันอาจจะเป็น cause ที่มันไม่สามารถ กำจัดได้ มันก็เลยทำให้คนไข้เนี่ยเป็นเรื้อรังนะคะ ในส่วนที่จะกำจัดเรื่องของต้นเหตุอะไรเนี่ย เดี๋ยว session ถัดไปหลัง opening lecture เราก็จะมาฟัง อาจารย์ทาง OccMed นะคะ แล้วก็อาจารย์ทาง Pain Specialist มาพูดต่อนะคะในหัวข้อเรื่อง work related นะคะ กับเรื่องของ chronic pain นะคะ มีท่านใดมีคำถามไหมคะ เชิญอาจารย์ปุยใช่ไหมคะ สุรินทร์อาไม่ อ๋อ
ได้แล้วนะก็เรียนสอบถามอาจารย์ค่ะอาจารย์มีเทคนิคการเลือก การฉีด injection กับ dry needling ยังไงคะว่า มัดนี้เราจะเป็น dry ดีไหมหรือเอาเป็น Xylocaine ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าส่วนตัว ถ้าแบบมันมีแบบ เพิ่งปวดมาไม่นาน แล้วก็มีไม่กี่จุดจุดสองจุดอะไรเงี้ย ก็จะเลือกเป็น trigger point injection แต่ถ้าเป็นแบบ chronic มานานๆ แล้วมันก็จะแบบกระจายทั่วตัว เราก็ไม่น่าจะฉีด trigger point หลาย ๆ จุดเนาะเพราะว่า Xylocaine มันก็จะมีโดสของมัน มันก็เลือกเป็น dry needling หรือว่าเป็น acupuncture ไป เพราะมันน่าจะเก็บได้หมด กวาดล้างได้ดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วแต่ละ visit อาจารย์ห่างกันประมาณขนาดไหนคะ
อ๋อถ้าส่วนตัวก็คือดูที่ pain คนไข้ว่ามัน pain เยอะมากน้อยแค่ไหน คือถ้าแบบ pain เยอะก็อาจจะนัดแบบอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าแบบไม่เยอะมากรำคาญรำคาญก็ยาวเลย ค่ะ เพียงแต่ว่าไอ้ยาวๆเนี่ยก็จะต้องเน้นเรื่อง exercise ไปด้วยนะอย่าลืม อย่าลืม
แล้วจริงๆนี่หัตถการเนี่ย dry needling เนี่ยคือถ้าคนรู้จักเขาก็จะเรียก dry needling ถูกเนาะแต่ว่าถ้าคนไม่รู้จักเนี่ยเราจะบอกคนไข้ว่ายังไงดี
ถ้าจะคุยให้คนไข้นั่นก็ลงเข็มคลายจุดแต่อันนี้ไม่ใช่ชื่อที่ราชวิไลแนะนำวะ ราชวิไลเราแนะนำใช้อะไรนะ
ปักเข็ม
ลงเข็ม คลายกล้ามเนื้อเฉพาะจุดอะไรสักอย่างหนึ่ง ค่ะแต่ว่าถ้าแบบอันนั้นก็ยาวเกินเนาะเราก็บอกว่าตรงนี้มันตึงลงเข็มเข้าไปคลายตรงนี้นิดนึงอะไรเงี้ยก็บอกไป
ค่ะแต่คราวนี้แพทย์ที่ส่งมาบางทีก็จะบอกคนไข้ว่าเรียกว่าฝังเข็มซึ่งจริงๆแล้ว หัตถการฝังเข็มเนี่ยมันแตกต่างจากการลงเข็ม dry needling ยังไงคะอาจารย์
ก็คือถ้า dry needling ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้เนาะว่าเราหา trigger point เจอ แล้วเราลงเข็มให้ไปตรงตำแหน่งของ trigger point นั้นๆเนาะแต่ถ้าเป็น acupuncture ก็คือมันก็จะไปอิงกับทฤษฎีของแพทย์จีนใช่ไหม มันก็จะไปดูเรื่องของเส้นลมปราณดูเรื่องของจุดฝังเข็มอะไรพวกนี้ค่ะหรือว่าถ้าแบบใครที่แบบ ลงลึกๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีการวินิจฉัยตามแพทย์แผนจีนอะไรเงี้ยค่ะมันก็อาจจะมีจุดที่เพิ่มขึ้นมาเพื่อปรับสมดุลร่างกายอะไรพวกนี้ด้วย ใช่ไหมแต่ว่าโดยส่วนตัวก็ทำตามปักตามเส้นลมปราณจบ
แล้วก็เรื่องอาจารย์มาริกาเชิญ
แชร์หน่อยแชร์
ฮัลโหลค่ะ ก็ขออนุญาตถามนะคะ คือว่าเอิญเจอคนไข้ที่ OPD แบบว่าถ้าสมมุติว่าคนไข้มาด้วยอาการปวด แต่ว่าคือเราคลำไม่ได้ trigger point มีแต่แบบหมอมันเจ็บตรงนี้เจ็บตรงนี้แต่ว่าคลำยังไงก็คือไม่ได้ trigger point อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าอย่างตัว trigger point injection หรือว่าตัว dry needling มันยังมี role ไหมคะ ในคนไข้กลุ่มนี้อะค่ะ หรือว่าแบบเราควรจะไปทำอย่างอื่น เช่นแบบอัลตราซาวด์อย่างเงี้ยมันจะเห็นชัดขึ้นไหมอะค่ะ
คือถ้าเทคนิคที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือว่าถ้ามันบางทีมันเกร็งมากมันแข็งมากมันคลำไม่ได้อะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะมันได้แค่ muscle ที่มันตึงๆก็จะ ให้ PT ก่อน ให้ PT ก่อนก็คือเหมือนกับให้ลองไปแบบลง modality ลงความร้อนลงอะไรพวกนี้ให้กล้ามเนื้อมันคลายลงร่วมกับให้ยา ลดปวดเนี้ยค่ะแล้วลองมาเรานัด follow up มาดูอีกทีหนึ่ง แต่คราวนี้เรื่องของอัลตราซาวด์ก็ ที่อ่านหนังสือรอบเนี้ยเขาก็จะมีพูดถึงว่าใช้ diag ultrasound ค่ะดูว่ามันมี trigger point หรือเปล่ามันมี knot หรือเปล่าซึ่งไม่แน่ใจว่าอาจารย์รัชวันหรืออาจารย์ประวิรัตน์มีประสบการณ์อะไรหรือเปล่า เขาบอกว่าแบบเวลาจะฉีดไอ้กล้ามเนื้อโดยเฉพาะกล้ามเนื้อที่มันลึกๆอะค่ะ เขาจะใช้ ultrasound guide แต่ว่า trigger point อย่าลืมว่ามันแบบ 0.1 มิล <laughs> มันเล็กมากเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะยากอยู่เหมือนกัน นะคะแต่โดยส่วนตัวก็คือประมาณนี้หรือว่าถ้ามันไม่คลายจริงๆก็ใช้เป็น acupuncture แบบจิ้มตามแนวที่คนไข้ ตาม meridian ไปเลย ค่ะ
หรือก็คือตอนนี้มันก็จะมี shock wave อะค่ะ <coughs> shock wave เวลาที่เราลงในตำแหน่งที่คิดว่ามี myofascial pain เนี่ยถ้าโดน trigger point มันก็อาจจะ สามารถ ระบุตำแหน่ง trigger point ได้ด้วย นะคะ ตัวเครื่อง shock wave ก็มี demon อยู่ด้านหน้านะคะเดี๋ยวเผื่อตอนเบรกท่านที่สนใจ ก็ไปลองได้เนาะ เพียงแต่ว่าเมื่อกี้ shock wave นี่ evidence เท่าไหร่
ในคู่มือยังไม่มีใน guideline ยังไม่มีพูดถึงเนาะเพียงแต่ว่า
ยังมี
เท่าที่จำได้มันเป็น off label ไหม เหมือน indication ของ shock wave มันยังไม่ได้แบบ proof กับเรื่อง myofascial pain อ่ะ มันเป็นเหมือนเราเอามาใช้กันแล้วบางทีก็ดีอะไรเงี้ยเราก็เลยใช้กันต่อมาเรื่อยๆมากกว่า
ก็คือส่วนหนึ่งที่ได้ใช้ก็คือคนไข้ ที่ลังเลเรื่องการลงเข็มนี่แหละค่ะเนื่องจากว่าจุดที่ใช้ในการรักษากล้ามเนื้อก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าลงเข็มแล้วดีแต่เราอาจจะขายของไม่เก่งไม่สามารถเชียร์ให้คนไข้แบบยอมลงเข็มได้หรือคนไข้ก็อาจจะมี attitude ส่วนตัวว่า ลงเข็มแล้วมันอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือ มีประสบการณ์ที่ไม่ดีได้ฟังข่าวว่ามี complication หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอาจจะกลัวเนาะเพราะการลงเข็มโดยประสบการณ์จริงๆเนี่ยบางทีแค่เปลี่ยนมือคนไข้ยังนอยเลยหมายถึงคนไข้แบบเป็นเรื้อรังใช่ไหมเป็นเรื้อรังอย่างเงี้ยบางทีพอเราให้ผู้ช่วย หมายถึงแพทย์ประจำบ้านอะไรอย่างเงี้ยช่วยเราก็จะรู้เลยว่าถ้าเป็นคนไข้ประจำเนี่ยพอเปลี่ยนมือปุ๊บบางทีเขาจะบอกมันไม่เหมือนเดิมมันระบมกว่าเก่าครั้งก่อนหายครั้งนี้ไม่หายอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะต้องเป็นคนเดิมคล้ายๆเรานวดเลยยังอยากได้หมอนวด ถูกมืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
กับอีกอันนึงเมื่อกี้ไม่ได้พูดก็คือเรื่องของ complication เนาะเพราะฉะนั้นก็คือจริงๆ complication มันไม่ได้แบบมีอะไรที่เยอะแยะมากมายแต่ว่า มันก็ถ้าเกิดขึ้นมันก็
ค่ะอาจารย์น่าจะใกล้ถึงแล้วนะคะ
อันตรายเหมือนกันเช่นอะไร เวลาที่จะลงเข็มแต่ละจุดอะค่ะให้นึกอยู่เสมอว่าข้างใต้มันเป็นอะไร
อ๋ออาจารย์ถึง ลงจาก ทางด่วนแล้วใช่ไหมคะ
เช่นแบบสมมติว่าเราจะจิ้มตรงลอมบอยอย่างเงี้ย ข้างใต้มันเป็นปอดนะจ๊ะอย่างเงี้ยระวังปอดแตกนะจ๊ะอะไรเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะเพราะว่าพอเลี้ยวเข้ามามันถึงอาคารแล้วค่ะตอนนี้กำลังลงไปรอ
ก็ต้องดูเรื่องของความขนาดของเข็มความยาวเข็มเรื่องของ direction ของเข็มที่ลงไปอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า upper trap ก็เหมือนกันเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องคิดไว้ด้วยหรือว่าตรงไหนที่มันใกล้ nerve ก็ต้องระวังเนาะ ประมาณนี้ โอเคค่ะมีคำถามเพิ่มอีกไหมคะ
ก็คือหัตถการ dry needling ถ้าแพทย์ประจำบ้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูเราก็จะได้ train นะคะแต่ถามว่าแล้วถ้าเราเป็นแพทย์เวชปฏิบัติทั่วไป อยากจะฝึก practice พอได้ไหม
จริงๆมันก็ไม่ได้มีข้อกำหนดอะไรไว้ว่าต้องเป็นหมอ rehab เท่านั้นที่ทำ dry needling เนาะ เพียงแต่ว่าเรามั่นใจเราได้รับการฝึกฝนมา ดีแล้วหรือยังเนี่ยค่ะ เนาะมันก็ โดย ถ้าเหมือนแบบที่เคยแนะนำ dent ที่แบบอาจจะเป็น dent หนึ่งที่เพิ่งเข้ามาหรือ dent elective ก็คืออาจจะแนะนำว่าให้เอามัดที่มัน complication น้อยๆ อันนั้นก็คือที่ชอบยกตัวอย่างเสมอคือ infraspinatus เจอเยอะเจอบ่อย ทำง่ายมี scapula ทั้งแผงกันอยู่ อย่าจิ้มออกนอกสามเหลี่ยมแล้วกัน <laughs> นะคะแล้วก็ลองแบบลอง follow up ดูแล้วก็ถ้าดีขึ้นแล้วโอเคเราก็มั่นใจมากขึ้นแล้วเราทำให้ชินมือให้ความรู้สึกของเข็ม
ค่ะ อีก5 นาทีเรียนเชิญได้เลยนะคะ
ว่าอันนี้เข็มมันยังอยู่ในกล้ามเนื้อนะมันหนึบๆนะอะไรเงี้ยค่ะ
จ้ะ
แล้วค่อยพัฒนาไปเป็นที่อื่น ประมาณนี้
หรือถ้าเป็น Xylocaine injection ก็น่าจะทำได้เลยไหมคะ
แต่เทคนิคมันก็คล้ายๆกันนะมันก็คือเป็นแบบหา trigger point ให้เจอแล้วก็ลงไปให้ตรงแล้วก็ fanning เหมือนกันทั้ง trigger point injection และ dry needling
แล้วจำเป็นต้องเป็น Xylocaine อย่างเดียวไหมคะ
ก็ได้หลายอย่างไง <laughs> แล้วแต่เราสนใจใด ใช่ไหมถ้าแบบสมัยไปเรียนฝังเข็มก็จะมีอะไรสุยเจินก็คือฉีดยา ใช่ไหมวิตามินทั้งหลาย อะไรเงี้ยเข้าไปแต่ว่าอย่างที่ไปพูดไปเมื่อกี้ก็คือว่ามันก็ได้ผลอยู่แต่ไม่ได้ต่างกัน กับการใช้ไซโลเคนอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะก็การลงครั้งแรกอะไรบางทีที่คนไข้ไม่เคยเนี่ยก็อาจจะมีความกังวลอยู่แล้วก็ต้องระมัดระวังในการให้ข้อมูลสำหรับการลงครั้งแรกเพราะประสบการณ์แต่ละคนจะไม่เหมือนกันแต่ว่าถ้าคนที่เขาเคยแล้วก็โอเคแหละมันดีอะไรเงี้ยหรือคนที่อาจจะได้รับคำแนะนำมาว่ามันดีก็อาจจะ prefer ว่ามันดีแต่แรกอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะดังนั้นการดีลกับคนไข้ก็เราจะต้องลองดูเพราะจริงๆโรคเนี่ยมัน diag ง่ายมากเลยเนาะแต่ว่าการรักษา มันหลายมิติ เนาะ รักษาให้ดีแต่ก็อาจจะไม่หายขาด ซึ่งก็อาจจะคล้ายๆกับวิธีก่อนๆที่คนไข้เคยลองมาหรือเปล่าว่าแบบ นวดก็อยู่ได้อาทิตย์หนึ่ง ทำกายภาพอุลตราซาวด์ก็อยู่ได้3วันหรืออะไรอย่างเงี้ย เผื่อคนไข้จะสนใจในการลงเข็มเฉพาะจุดนะคะ ค่ะก็วันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์กัลยามากเลยนะคะก็เดี๋ยว อีกสักประมาณ5นาทีเดี๋ยวเราจะมาเริ่มพิธีเปิดนะคะ ขอบคุณค่ะ มีท่านใดยังไม่ได้ทำ P-test